สวัสดีเช้าวันใหม่ใส่ใจภาวนาพี่น้องครับวันนี้วันเสาร์ 31 สิงหาคม 2024 วันสิ้นเดือนพอดีนะครับ เป็นวันเสาร์ในสัปดาห์ที่ 21 เทศกาลธรรมดานะครับวันนี้จะนำเอาบทเทศเรื่องพระวรสารโดยนักบุญมัทธิวโดยนักบุญยอห์นนะครับคริสโตสโตมมานะครับท่านเขียนในหัวข้อบอกอย่าเฝ้าแต่ประดับพระวิหารแต่ไม่สนใจต่อพี่น้องที่ตกทุกข์ได้ยากนะครับชื่อก็บอกสั้นๆก็บอกชัดเจนบอกว่าการประดับประดาแต่งวัตถุภายนอกทำพระวิหารทำอะไรต่างๆให้สวยสดงดงามนั้นเป็นสิ่งที่ดีแหละแต่ไม่ใช่ดีที่สุดสิ่งที่ดีที่สุดสำคัญที่สุดก็คือต้องสนใจเพื่อนพี่น้องที่อยู่รอบข้างเพื่อนมนุษย์ที่ตกทุกข์ได้ยากนะเป็นพิเศษด้วยมันสำคัญกว่าเรื่องวัตถุภายนอกเพราะฉะนั้นถ้าสมมติเราเจริญชีวิตและเอาชีวิตของเราไปสรวนอยู่กับเรื่องภายนอกเรื่องของใช้เรื่องอะไรต่างๆมากมายจนลืมคนที่ตกทุกข์ได้ยาก เราผิดและก็ไม่ถูกต้องด้วยนะครับนักบุญยอห์นคริสโสตมได้เขียนไว้อธิบายวารสารของนักบุญมัทธิวในตอนนี้ก็บอกว่าจะมีประโยชน์อะไรเมื่อโต๊ะของพระคริสต์เจ้าเต็มด้วยทองคำแต่พระองค์เองกำลังสิ้นพระชนม์เพราะความหิวก่อนอื่นจงเลี้ยงดูพระองค์ให้อิ่มหนำเมื่อพระองค์ทรงหิวแล้วจึงใช้ทรัพย์สมบัติที่เหลือเพื่อประดับโต๊ะของพระองค์ ท่านจะทำถ้วยทองคำถวายพระองค์แต่ไม่ยอม ให้ถ้วยน้ำดื่มหรือ มีประโยชน์อะไรที่จะจัดโต๊ะด้วยผ้าซึ่งทอด้วยเส้นด้ายทองคำแต่ไม่จัดถวายเสื้อผ้าที่จำเป็นแด่พระคริสต์เจ้าการทำเช่นนี้มีประโยชน์อะไรตอบข้าพเจ้าสิหากท่านเห็นพระองค์ขาดอาหารที่จำเป็นแต่ปล่อยให้พระองค์อยู่สภาพเช่นนี้และไปจัดโต๊ะของพระองค์นั้นประดับประดาด้วยทองคำพระองค์จะพอพระทัยหรือ พระองค์จะไม่กริ้วมากกว่าหรือถ้าท่านเห็นพระองค์ทรงสวมเสื้อผ้าขาดกระรุ่งกระริ่ง แล้วท่านทำเฉยเมยเสียกลับไปสร้างเสาทองคำถวายพระองค์อ้างว่าท่านทำเพื่อเป็นเกียรติแด่พระองค์พระองค์จะไม่คิดหรือว่าท่านเยาะเย้ยพระองค์และสบประมาทพระองค์อย่างหนักสมมุติว่าพระคริสต์เจ้าทรงเร่ร่อนหลงทางมากำลังหาที่พักพิงท่านไม่ยอมรับพระองค์เป็นแขกอาศัยในบ้านแต่ท่านกลับแต่งพื้นบ้านทำกำแพงและบัวตามยอดเสาท่านกำลังหาซื้อโซ่เงินสำหรับตะเกียงแต่ท่านไม่ยอมเหลียวแลพระองค์และปล่อยให้พระองค์ถูกล่ามโซ่ตรวนอยู่ในคุกขอกล่าวอีกครั้งหนึ่งว่าข้าพเจ้าไม่ห้ามท่านจัดหาเครื่องประดับเหล่านี้แต่ข้าพเจ้าเร่งเร้าท่านให้จัดหาสิ่งอื่นๆด้วยและจัดหาสิ่งต่างๆเหล่านั้นเป็นอันดับแรกไม่มีใครเคยถูกฟ้องว่าไม่ได้จัดหาเครื่องประดับประดาพระวิหารแต่สำหรับผู้ที่เมินเฉยต่อเพื่อนบ้านนี่แหละ นรกคอยเขาอยู่พร้อมกับไฟไม่รู้ดับและการทรมานร่วมกับมารฉะนั้นอย่าเฝ้าแต่ประดับประดาพระวิหาร และไม่สนใจต่อเพื่อนบ้านที่ตกทุกข์ได้ยากเพราะเพื่อนบ้านเช่นนี้เป็นวิหารที่ประเสริฐของทุกคนครับพี่น้องก็เป็นคำสอนนะคำสอนหลักเลยที่ในศาสนาของเราในพระคริสต์เจ้านั้นพระองค์ก็ทรงสอนให้เราไม่ได้ยึดติดในวัตถุไม่ให้หลงในวัตถุเข้าของเงินทองแล้วก็ลืมเพื่อนพี่น้องเพื่อนมนุษย์ในโลกนี้ที่ขัดสนยากจนดังนั้น สิ่งใดที่เรามีนั้นไม่ใช่มีสำหรับเราเท่านั้นนะต้องแบ่งปันให้กับคนอื่นด้วย และที่นักบุญยอห์นคริสโสมบอกในวันนี้ก็ต้องการจะบอกว่านักบุญยอห์นในพระวรสารของนักบุญยอห์นก็ต้องบอกว่าพระเยซูเจ้านั้นอยู่กับเราเสมอในโลกนี้อยู่ทางคนยากคนจนคนที่เดือดร้อนขัดสน คนที่ต้องการความช่วยเหลือนี่คือองค์พระเยซูเจ้าในแมทธิวนั้นก็เขียนไว้ทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านทำกับผู้ที่ต่ำต้อยที่สุดนั้นท่านทำกับเราเองนะอันนี้ก็เป็นพระวสารที่เป็นข้อคิดได้ดีมากทีเดียวว่าถ้าเราจะบอกว่าเป็นคริสตชนมีความรักเป็นคริสตันที่ดีที่ประพฤติปฏิบัติตามน้ำพระทัยของพระองค์เราก็ต้องประพฤติตามที่พระองค์บอกต้องดูแลคนที่อยู่รอบข้างเริ่มตั้งแต่คนในครอบครัวเลยบางทีความยากความจนนั้นมันไม่ใช่อยู่ที่วัตถุเท่านั้นแต่ความจริงอะบางทีนิสัยใจคอหรือความบาปความผิดสิ่งที่ไม่ถูกต้องนะเรารู้ว่าคนนี้ไม่ซื่อสัตย์คนนี้คอร์รัปชันคนนี้ทำผิดแล้วเราก็เฉยๆไม่ตักเตือนไม่พูดไม่กล่าวไม่ว่าเนี่ยผิดแหละอันเนี้ยผิดแหละนะเพราะฉะนั้นตรงนี้เราต้องดำเนินชีวิตแล้วก็ดูแลเอาใจใส่เพื่อนพี่น้องที่อยู่รอบข้างแล้วก็ถ้าเจอผู้ที่ขาดแคลนที่ต้องการความช่วยเหลือต้องการความบรรเทาทั้งฝ่ายกายและฝ่ายใจทั้งวัตถุข้าวของอาหารการกินหรือว่าที่อยู่อาศัยก็อันนี้เป็นสิ่งที่เราต้องทำเมื่อวันก่อนเนี่ยนะพ่อก็พอดีเปิดโทรทัศน์มาก็เห็นถ้ามีรายการทีวีแล้วก็มีคนมาร้องเพลงแล้วก็ร้องเพลงแล้วก็ต้องชิงรางวัลว่าต้องการอะไรมีคนนึงก็บอกบ้านเขา ก็มันรั่วแล้วมันผุพังหมดแล้วอยู่ไม่ได้แล้วเขารู้สึกอย่างนั้นจริงๆแล้วเขาก็ร้องไห้เป็นผู้ชายอายุ50กว่าแล้ว ก็ร้องไห้แล้วก็มีกรรมการ แล้วก็มีกรรมการคอยตัดสินเขาก็ร้องจบปั๊บก็ให้กรรมการคอมเมนต์ใช่ไหมรายการทีวีเป็นอย่างนั้น แล้วมีกรรมการคนหนึ่งซึ่งก็อายุยังไม่เยอะบอกไปก็รู้ทันทีแต่ไม่บอก ต้องการที่จะสร้างบ้านเขาต้องการที่จะมาซ่อมแซมบ้านของเขาให้ลูกเขาอยู่เพราะน้ำมันท่วมอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ฝนตกก็อยู่ไม่ได้มันเปียกหมดเลยแล้วเขาก็เป็นคนนิ้วขาดคนพิการด้วยหาเช้ากินค่ำก็ไม่พอจะกินมีอยู่กัน7คนในบ้านใช่ไหมพอร้องเสร็จขณะที่ร้องเพลงนั้นเขาร้องออกมาด้วยจิตใจ ร้องออกมาด้วยชีวิตด้วยความรู้สึกจริงๆก็เป็นที่ประทับใจของกรรมการ แล้วก็กรรมการคนหนึ่งในที่ฟังและตัดสินตรงนั้นก็บอกว่าสำหรับเขาลุงหรือว่าเขาเรียกลุงจะได้รางวัลแล้วพี่ก็อะไรเรียกอาเรียกอะไรจะได้รางวัลหรือไม่ได้รางวัลก็ไม่สนใจแต่เขา จะขอทำให้บ้านของลุงที่ต้องรับผิดชอบเขาจะเป็นคนรับผิดชอบให้เพราะว่า กรรมการคนนั้นก็ประทับใจแล้วก็เขาร้องไห้นะเขาร้องไห้จริงๆด้วยความรู้สึกงบประมาณ 300,000 บาทแล้วกรรมการคนนั้นก็ให้ก็เป็นที่ประทับใจของทุกคนที่อยู่ณที่นั้นก็เห็นทุกคนก็ น้ำตาไหลทุกคนเลยนะครับคนมีหลายคนอาจจะดูทีวีภาพนี้ก็ได้นะครับเมื่อเร็วๆนี้นะอันนี้ก็พูดถึงการดูแลเอาใจใส่คนที่ตกทุกข์ได้ยากนะครับวันนี้ก็พี่น้องเรามีผู้ที่ยากลำบากอยู่รอบข้างเราเราต้องทำเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นขอให้ชีวิตของเราเป็น พระพรของพระเป็นเจ้าที่จะไปยังเพื่อนพี่น้องบรรเทาใจและทำให้ทุกคนนั้นได้รับความบรรเทาด้วย ขอพระเป็นเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาและพระบุตรและพระจิตหลั่งลงมายังท่านทั้งหลายและดำรงอยู่เสมอเทอญ